โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆทุกผู้ทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Nest เอ็น เอส ที วี อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับตัวละคร ซี พี ไนน์ รุจินะครับผมหรือเจ้าเสือหรือแมวเป้านั่นเองนะครับผมมาดูกันว่าในคลิปนี้ผมจะแพ้หรือจะชนะไปทั้งหมดกี่เกมนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับผมมาในเกมนี้ในคลิปนี้ก็จะเป็นตัวละคร ซี พี ไนน์ นะครับผมเนื่องจากลองเล่นรุจิโดยที่ไม่ได้อัดคลิปแล้วรู้สึกว่าชนะมาตลอด สามสิบสาม เกมนะครับผมไม่มีแพ้นะครับผมเนื่องจากเจอแต่บอทนะครับผมเลยมาอัดคลิปว่าจะเจอบอทจริงไหมนะฮะก็ขอตีธรรมดาก่อนแล้วกันครับผมเจอกับสี่จักรพรรดิสี่จักรพรรดิแชงยังหนีอะครับทุกคนบอกเลยว่าตัวละครรุจินี้ถ้าใครมีนะสามารถไต่ขึ้น เอส เอส ได้เลยนะครับผมเนื่องจากตัวละครตัวนี้มีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีพลังป้องกันหรือการดึงธงนะครับผมมาฮะเวลาเราสู้กับลูฟี่พวกกลุ่มหมวกฟางนี่เราจะตีแรงขึ้นนะครับผมบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวอีกต่อไปนะครับผมตีแรงเลือดครับผมโดนเอาเอาเดี๋ยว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 ไอ้คนมั่วเลย <laughs> คนมั่วเลยโดนไอ้ลูคูโอการไม่ตายครับเอาเจอรุจิเจอรุจิฝั่งนั้นไม่ต้องว้าไปไหนหรอกไอ้น้องอยู่กันตรงนี้แหละนะฮะเรามาอยู่กับท่านกัปตันเลโอนะครับผมนะเกือบตายนะครับผมเกือบตายเกือบตายเกือบตายนะครับผมไม่รู้ว่าผมหรือว่ามันนะครับผมจะเกือบตายโอ้โหโดนโลคูโอกันนะครับผมหรือชิคกดูนั่นเองนะฮะเกือบตุยเหมือนกันนะครับผมเกือบรับแต่กลับมาได้ครับผมขอตีธรรมดาหน่อยตีธรรมดาหน่อยครับผมเก็บรูฟี่หมวกฟางเทพนิกะไปหนึ่งตัวนะครับผมจังหวะนี้เราโดนใบ ตีธรรมดานะครับผมแต่ว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าตัวละครด้วย skill ของไม่ใช่ skill ดิเขาเรียกว่าอะไรนะคุณสมบัติของตัวละครนะครับผมติดสถานะแป๊บเดียวนะครับผมสามารถสู้กับตัวไหนก็ได้ในประเทศไทยนะครับผมแต่ถ้าเกิดมันเยอะเกินไปเราอาจจะสู้ไม่ไหวนะครับผมถ้าไม่เก่งพอนะฮะแล้วหลบหนึ่งทีนะครับผมโอ้โห โดนกาแล็กซี่อิมแพคของใครวะโอ้ไม่ใช่ โดนไอ้สงสัยโดนโลคูโอกันชิกดูดนะครับเมื่อกี้นี้น่าจะตุยไปนะครับผมเนื่องจากมันมั่วซั่วมากเกินไปนะครับผมวิ่งขึ้นมาตรงนี้เราจะเอาธงบ้านเขาให้ได้นะครับผมตอนนี้เวลาก็ไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วนะครับผมเราต้องยึดครองธงไว้ให้ได้ก่อนนะครับผมไม่สนว่าใครจะต่อยเราใครจะฆ่าเราเราไม่สนเราจะเอาธงนี้ไว้ก่อนนะครับผมจะได้ไม่ได้ยังไงค่อยว่ากันอีกทีครับผมโอ้โหตุยไปครับผมโดนโคบี้เก็บไปนะฮะสงสัยโดนลูกศิษย์ของกราฟเก็บไปนะครับผมมาแต่เราก็จะไม่ยอมแพ้ในการดึงธงบ้านเขานะครับผมไม่มีใครป้องกันแบบนั้นบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะฮะหวานเจี๊ยบครับผมแมวเป้ามาขโมยธงแล้วจ้าขอดึงธงก่อนแล้วกันนะครับผมปากเขาให้หนึ่งทีนะครับผมอีกสี่สามสองหนึ่งครับผมจบสกอร์ไปที่สี่หนึ่งนะครับผมบอกแล้วนะผมจะเอาผมต้องเอาให้ได้นะครับผมจบสกอร์ไปที่ สี่หนึ่ง เอ็ม วี พี ก็เป็นของกัปตันเลโอนะครับผมอันดับที่สามนะฮะ เอ็ม วี พี ผมไม่ต้องหวังหรอกผมคงไม่ได้นะครับผมก็จบสกอร์ไปที่ สี่หนึ่งนะครับผมครอบครองชัยชนะมาได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมที่สองกันว่าจะแพ้หรือจะชนะนะฮะ มาจบเกมที่หนึ่งก็มาต่อเกมที่สองกันเลยแล้วกันนะครับผมกับตัวละคร ซี พี ไน รุจินะครับผม บอกเลยว่าตัวละครตัวเนี้ยผมอยากได้เข้า ไอ ดี หลักมากเลยนะฮะแต่ว่าผมสุ่มแล้วผมไม่ได้นะครับผมเนื่องจากมันมีครบทุกอย่างอะตัวละครตัวนี้นะครับผมใครมีตัวละครตัวนี้ก็คือไต่ขึ้น เอส เอส ไต่ขึ้นแรงได้สบายเลยนะครับผมนะฮะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มองหา ไอ ดี ดองเพชรสุดคุ้มนะครับผมไว้เปิดเล่นๆไว้เปิดทำคลิปไว้เปิดเป็น ไอ ดี หลักโดยที่ไม่ต้องรอตัวเกมแจกเพชรนะครับผมผมมีร้านมาแนะนำชื่อร้าน One Fit Shop นะครับผมเขามี ไอ ดี ดองเพชรมากมายไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือ iOS นะครับผมราคาเริ่มต้นที่สิบ บาทถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ช่องได้เลยนะครับผมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับผมร้าน One Fit Shop นะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูในเกมกันต่อครับผมว่าไปถึงไหนแล้วนะครับผมเจอครับซาโบโอ้โห ว่าจะจิ้มสักหน่อยนะครับผมโดนหมัดเพลิงนะฮะสงสัยมาล้างแค้นให้พี่ชายนะครับผมทั้งที่เราก็ไม่ได้ทำอะไรนะฮะขอตุ้มไปหนึ่งทีไคโดพี่ขอดึงธงได้ไหมไอ้น้องโอ้โห ไม่ให้ดึงธงซะด้วยนะฮะเมื่อกี้นี่นะถ้าเกิดว่าผมเจอไอ้ซาโบนะผมโคตรอยากเล่นชีริวในไอดีหลักเลยนะครับผมเก็บอ่าลูฟี่เองให้เป็นหนึ่งตัวนะครับผมดอนหลบหนึ่งทีดอนหลบสำเร็จแล้วก็ตีธรรมดาแล้วตีธรรมดาตีธรรมดาครับผมเก็บโรเจอร์ไปหนึ่งตัวนะครับผมขอดึงธงก่อนแล้วกันนะฮะบอกเลยว่าถ้าเกิดผมเจอไอ้ ซาโบนะครับผมผมโคตรอยากเล่นไอ้ ไอ้ชื่ออะไรนะไอ้รองกัปตันหนวดดำอ่ะมันชื่ออะไรนะอ่าผมจำไม่ได้ไอ้ชิริวนะครับผมโคตรอยากเล่นชิริวเลยนะถ้าเกิดอยู่ในไอดีหลักผมวิ่งใส่เลยผมไม่กลัวไฟด้วยนะครับผมนะฮะก็จบสกอร์ไปที่ ห้าศูนย์ นะครับผมสำหรับเกมที่สองของเรานะฮะก็จบโคตรเร็วเลยนะครับผม เอ็ม วี พี ก็เป็นของซาโบนะครับผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับผมจบสกอร์ไปที่ ห้าศูนย์ นะฮะจบเร็วเกินนะครับผมว่าเกมไอฉากสุดท้ายเมื่อกี้นี่เก็บไปถึงสองตัวเลยนะครับผมเก็บทั้งลูฟี่เอ็กเฮดแล้วก็โรเจอร์ราชาโจรสลัดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมที่สามกันครับผมมาจบเกมที่หนึ่งเกมที่สองชนะมาสามตราติดเลยนะฮะผมมาดูในเกมที่สามกันว่าจะแพ้หรือจะชนะหรือจะตึงแค่ไหนนะครับผมเนื่องจากฝั่งนั้นมีซาโบถึงสองตัวเลยนะครับผมวิ่งดึงธงกันเจ้าระหวั่นเลยนะฮะผมหวังว่าไคโดโรฟ้าจะป้องกันธงจากซาโบได้นะครับผมขอดึงธงซีไปก่อนแล้วกันจ้าดึงธงแล้วก็ปักเขาให้หนึ่งทีนะครับผมโอ้โห แหลกซอแหลกซอแหลกเลยนะครับผมไม่รู้ว่าโทรศัพท์ผมแหลกโอ้โหตายอีกแล้วนะครับผมตายเหมือนตอนเกมที่สองเลยนะฮะที่เจอกับคุณซาโบคณะปฏิวัตินะครับผมเดี๋ยวเราจะล้างแค้นให้ได้นะครับโอ้โหหลง นึกว่าเป็นร่างเสืออยู่ <laughs> ว่าจะไปจิ้มแบบนี้ยังไงล่ะ จิ้มแบบนี้ไงล่ะดอลบหนึ่งทีนะครับผมดอได้แล้วก็ชิกกระดูดไปหนึ่งทีครับผม เค โอ แบบไม่รู้อีหนูอีนีอะไรเลยนะครับผมแต่ว่ามันมีสองตัวมีสองตัวแล้วไงวะมีสองตัวแล้วไงวะโอ้โหมังกรไฟไม่รู้ว่าฝั่งใครนะฮะผมแต่ว่าตอนนี้อื้อหือติดแข็งอือหืออือหืออือหือแต่ว่าเลือดอยู่ตรงนั้นนะฮะเราจะทำการดันไปเอาเลือดนะครับผมและจังหวะนี้เราก็จะสวนนะครับผมสวนสวนครับผมสวนแข้งสวนขานะครับผมตีธรรมดาโอ้โหอย่าบอกนะว่าผมจะโดนอัศวินไอ้คุณลุงแก่นี้ฆ่าตายนะครับผมขอตีธรรมดาหน่อยแล้วขอตีธรรมดาหน่อยออกมาก่อนนะฮะจังหวะนี้แล้วก็รอจังหวะแล้วก็ชิกกระดูดไปหนึ่งทีครับผมโอ้โหไม่ตายนะครับผมอัศวินรัตติกาของเราไม่ตายนะครับผมแต่ว่าผมจะตายแทนแล้วนะฮะเนี่ยดอลบหนึ่งทีอุ้ยกดดอไม่ได้อุ้ยกดดอไม่ได้กดจิ้มไปหนึ่งทีหน่อยแล้วกันนะครับคุณลุงลบกลับไปยม <laughs> กลับไปยมบรกเสียเถิดนะฮะอัศวินรัตติกานะครับผมบอกเลยว่ามันมันแบบนี้สามารถเก็บหนึ่งตัวแล้วเก็บสองตัวเลยไหมขอยองแงงยองแงงออกมาก่อนนะครับผมขอดอลบหนึ่งทีอย่าบอกนะว่าผมจะตุยแบบนี้ไม่ได้ผมขอตีมาหน่อยขอตีมาหน่อยนะครับผมแล้วก็ไปร่างเป็นร่างเสือนะครับผมเนื่องจากเราโอเคติดบูทนะครับผมติดบูทแล้วก็ไปกันต่อมากันที่ธง ธงอะไรธงอะไรอ่ะ ธงธงธงซีธงซีนะครับผมเฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นชื่อธงนะฮะไม่รู้ว่าธงอะไรกลัวพูดผิดนะครับผมเราอยู่ที่ธงซีนะครับผมขอยึดธงไปก่อนเนื่องจากเวลาค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับผมแล้วก็ขอยองแงงยองแงงยองแงงมาตรงนี้ครับผมอ้า เจอกับอัศวินรัตติกาแบบนี้ก็บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะครับผมมา สองหนึ่งไม่ถือว่ารุมสองสองไม่ถือว่ารุมนะฮะมาดิครับก็มาชิกกระดูดไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมวีรบุรุษกราฟลงไปคุยกับรากมะม่วงแล้วนะครับผมขอจิ้มไปหนึ่งทีนะครับผมเก็บอัศวินรัตติกาไปอีกหนึ่งตัวนะครับผมบอกเลยว่าฝั่งนั้นเตรียมตัวพ่ายแพ้ได้เลยนะฮะเวลาก็เหลืออีกยี่สิบวิแล้วนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกนะอย่าประมาทฝั่งตรงข้ามนะฮะเนื่องจากฝั่งนั้นมีซาโบถึงสองตัวมันสามารถมายึดธงเราคืนได้วินาทีไหนก็ได้นะครับผมนั่นไงมันมาแล้วนะครับผมเราต้องเฝ้าระวังอ้าวสามสองแล้วนะครับผมอย่าบอกนะว่าผมจะแพ้อย่าบอกนะว่าผมจะแพ้แบบนี้ไม่ได้นะฮะผมจะแพ้แบบนี้ไม่ได้นะครับผมขอตีมาหน่อยโอ้โห โอเคโอเคสามสองหนึ่งสองสองหนึ่งศูนย์นะครับผมจบสกอร์ไปที่สามสองนะครับผมต้องขอขอบคุณตัวละครอะไรเอ่ยที่ดึงธงซีอยู่นะครับผมน่าจะเป็นแชงขาวนะฮะไม่งั้นเราแพ้แน่เลยนะครับผมสำหรับเกมที่สามของเรานะฮะ ก็จบสกอร์ไปที่สามสองนะครับผมสำหรับเกม One Piece นะฮะผมกับตัวละครรุจิ ซี บี ไนน์ นะครับผมบอกเลยว่า อี เอ็กซ์ ตัวนี้สามารถไต่ rank ถึง rank เอส เอส rank เอส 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 ได้เลยนะครับผมบอกว่าเนื่องจากตัวละครตัวนี้มันมีครบทุกอย่างจริงๆนะครับผมอย่างที่ผมพูดไปนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเล่นตัวละคร ซี บี ไนน์ รุจินะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นเมนรุจิมาดูคลิปนี้รู้รู้สึกว่ามันเล่นขัดหูขัดตาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้สึกชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Net เอ็น เอส ที วี กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย